ก็วางขั้นต้นนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ พันสี่ร้อย บวก damage กับระยะนิดหน่อยนะครับ อ่า ขั้นต่อไปก็เหมือนกันครับ แล้วก็ขั้นที่สามนะครับ จะจะมีการบวกของในส่วนของตัว New Move นะครับ หรือว่าการโจมตีรูปแบบใหม่นะครับ จากเดิมที่เป็นลายก็จะกลายเป็น Circle เอ โอ อี แต่ณที่นี้นะครับ การโจมตีของมันก็คือเวลามันมาตั้งแต่ต้นนะมันจะติดสถานะ Bleed หรือก็คือตีติดเลือดเลือดไหลไปเลยอะไรประมาณนี้ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ เป็น Circle เอ ขนาดเล็ก อัพขั้นต่อไปนะครับยังเหมือนเดิม แต่ว่าขั้นที่ห้าเนี่ยครับเป็นการบวก Circle เอ โอ อี ที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ใหญ่กว่าเลย แล้วก็อัพขั้นต่อไปยังเหมือนเดิมครับผม แล้วก็จะเหลือขั้นสุดท้ายนะครับ โดยขั้นสุดท้ายนะครับจะกลายเป็นตัว อ่า New Ability นะครับ ตัวนี้ก็คือ อ่า skill ใหม่ของมันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะสูญเสียไปหลังจากที่อัพขั้นสุดท้ายก็คืออ่าสถานะ Bleed ที่มันตีติดเลือดไหลข้างบนนี้ครับ มันจะหายไปทันที จะสังเกตว่า อ่า เอ โอ อี ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็มี skill ให้กด ด้วยตัว skill ของมันนะครับ ก็คือการสังเวย unit ให้มันกินนะครับ โดยไม่สังเวย unit ให้มันกิน unit จะต้องเป็น unit ระดับ ห้า ดาวเท่านั้น เช่น Imperial S สองตัวนี้ หรือว่าตัวนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะต้องอยู่ในระยะของมัน เช่น ระยะมันประมาณนี้ใช่ไหมอ่า ตัวที่มันจะสังเวยก็ต้องอยู่ในระยะนี้ แต่มีข้อแม้ว่า ตัวที่จะสังเวยต้องเป็นตัวที่อัปเกรดอย่างต่ำก็คืออัปเกรดสามขึ้นไป ซึ่งหมายความว่าตัวเนี้ยถ้าจะอัปเกรดเลยถ้าจะสังเวยเลยไม่ได้ ต้องอัพให้เป็นสามขั้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะเป็นสามขั้น พร้อมที่จะอัปเกรดมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อจำกัดของมันคือมันสังเวยได้แค่ max สิบ unit หรือก็คือสังเวยได้แค่สิบตัวเท่านั้น ซึ่งในแต่ละตัวจะให้ damage กับมัน หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราให้มันกิน สิบ ตัวแบบ max สุดๆไปเลยนะ ก็จะเอาไปคูณ สิบ ซึ่งมันจะได้ทั้งหมด หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือ damage มันเกินครึ่งมาเลยนะครับ ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วตัวมันก็วางได้สามตัวนะ ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับ จะลองดู เวลามันกินนะ เราดูเวลามันกิน นี่ สังเกตได้ว่า damage มันเพิ่มขึ้นนะครับ